ช่างในแกเป็นช่างตัดผม แกก็เป็นคนที่ อัธยาศัยดีด้วยแหละครับตัดผมไปแกก็ชอบจะ ชวนลูกค้าคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปนะ ลูกค้าก็เพลินดีเหมือนกันเวลาไปตัดผมกับแก แกก็ตัดผมดีด้วยแหละ หมายถึงว่าก็ คนเราเวลาตัดผมถ้าไปตัดผมถ้าช่างบางช่างมันจะนั่นอยู่นะครับ หมายความว่า เวลาไปตัดผมเนี่ยช่างคนที่ตัดไม่ดีเขาจะตัดยังไงไม่รู้ตัดไม่สนใจไม่ take care ลูกค้านะ หมายความว่าเวลา ตัด ผมทีไรนะลูกค้าจะรู้สึกเจ็บตามหัวมากนะคือคือมือจะหนักไปหน่อยนะหมายถึงว่า นั่นหมายถึงว่าช่างตัดผมไม่ดีนะ แล้วก็ เหมือนกับทำแบบกระเลียกระลาดนะลูกค้าก็จะไม่ชอบเท่าไหร่นะเวลา ตัดผมก็จะเหมือนรีบๆเอ่อเอาปริมาณ เป็นใหญ่นะหมายถึงว่าไม่ใส่ใจกับลูกค้าแต่ละคนแต่ละคนไปนะ ตัดก็ทำแบบกระเลียกระลาดไปนะ ผู้บรรยายก็เคยเจอหลายคนอยู่เหมือนกันก็รู้สึกว่าแย่มากเหมือนกันเวลาไปตัดผมถ้าเจอช่างที่ตัดไม่ดีนะ ก็แต่สำหรับช่างในแกก็เป็นคนที่ตัดผมดีมากนะแกก็จะใส่ใจกับลูกค้าแต่ละคนนะ ถ้าสมมติว่ามีคนเอ่อมา รอตัดผมมากไปแกก็จะบอกว่าก็แนะนำให้ไปตัดร้านนั้นร้านนี้นะเพราะว่าร้านนี้ก็ มันก็มากเกินไปแกก็บอกดีๆนี่แหละหมายความว่าแกจะไม่เอาปริมาณนะแกจะเอา take care ลูกค้าแต่ละคนแต่ละคนอย่างอย่างดีอย่างดีพอสมควรนะ ตัดผมไปก็ เบามือไม่ไม่เจ็บนะ เวลาโกนหนวดโกนอะไรก็ทำทำดีครับช่างใน แกก็เคยเล่าเรื่องหลอนให้ฟังเหมือนกัน แกก็มีประสบการณ์ตัดผมมาหลายปีเหมือนกัน ลูกค้าแกก็มีสมมาพาควรอยู่ หมายความว่าแกก็ไม่เลือกเอาปริมาณนะแกก็ ตัดให้แต่ละคนอย่างดีที่สุดนะ ทีนี้มันแกมาเจอเรื่องหลอนของแกนี่แหละครับเรื่องก็คือว่า มีลูกค้ารายหนึ่งมาหาแก เป็นผู้ป่วยโรคหัวใจ ก็มามากับญาตินะ ญาติเป็นคนพามา ก็อายุก็ยังไม่มากเท่าไหร่หรอกแต่ว่า ก็เป็นโรคหัวใจที่ยังไงล่ะ ค่อนข้างจะหนักพอสมควรอยู่นะ แกก็ตัดผมก็ก็ทำดีเลยทำทำเหมือนลูกค้ารายอื่นนะแกก็ระวังด้วยเพราะว่าลูกค้ารายนี้เอ่อเป็นเป็นมีโรคประจำตัวนะ ก็ตัดไปเหมือนกับ ตัดให้คนอื่นนั่นแหละแต่พอจังหวะที่กำลังจะ การตัดผมเขาจะมีเวลาตัดผมเสร็จเขาจะมี ช่างจะเลื่อนเก้าอี้ให้เป็นเบาะนอนลงไป แล้วภาษาทางช่างเขาเรียกว่ากันหน้านะหมายความว่าโกนหนวดนะ ก็จะทำทุกไม่ไม่ว่าจะใครจะมีหนวดไม่มีหนวด ช่างก็จะทำทุกทุกลายไปแหละครับหมายความว่าตัดผมเสร็จก็จะเลื่อนเก้าอี้ลงให้ลูกค้า นอนหงายขึ้นแล้วก็ เอามีดโกนมาขูดขูดขูดหน้าตัวเองนะหน้าหน้าลูกค้านะนั่นแหละเขาเรียกว่ากันหน้านะ แกก็ทำทำดีด้วยแหละแต่สำหรับลูกค้ารายนี้มันเกิดเรื่องขึ้นกับแกนะครับ เขาเป็นโรคหัวใจนะ จังหวะที่แกตัดผมเสร็จเนี่ย พอเลื่อนจังหวะที่เลื่อนจะให้ลูกค้านอนลงไปเพื่อที่กันหน้าลูกค้านะ ปรากฏว่าลูกค้าตกใจแล้วนอนหงายไป คือตายทันทีขณะนั้นนะครับ หมายความว่าพอเลื่อนเก้าอี้ลงให้ลูกค้านอนลงไปนะลูกค้าเกิดตาค้างตะลึงตายขณะนั้นนะ แกก็ ทั้งญาติทั้งคนตัดรอตัดผมอยู่ก็มามุงดูกันใหญ่เลยนะ ก็ลูกค้าก็ตายถึงกับตาเหลือกขึ้นคาที่ขณะที่แกกำลังเลื่อน เอ่อเก้าอี้แล้ว ให้ลูกค้าหงายหน้าขึ้นกำลังเอ่อขณะที่กำลังจะกันหน้าให้ลูกค้านะ ลูกค้าเกิดตายขึ้นมาทันที ทางญาติของลูกค้าเขาก็ไม่ติดใจกับการตายของลูกค้าหรอกเขาก็รู้ดีว่าที่ลูกค้าเสียชีวิตไปนะไม่ใช่เพราะว่าช่างในเป็นคน ทำให้เขาตกใจหรอก แต่เป็นเพราะเขามีอาการหนักมาแต่ในแต่ไรเองนะ เขาก็อาจจะก็มีบ้างแหละ ขณะที่บางครั้งผู้บรรยายก็ก็เคยเหมือนกันนะเวลาช่างเขาเลื่อน เวลาไปตัดผมเนี่ยช่างช่างเขาเลื่อนเก้าอี้ให้นอนเนี่ยบางทีก็วูบเหมือนกันบางทีก็ตกใจเหมือนกัน ก็ ก็มีส่วนเหมือนกันสิ่งที่ช่างในทำอ่ะก็ก็มีส่วนทำให้ หมายความว่า ก็ไม่ไม่เจตนาไม่ไม่ไม่เจตนาให้ตกใจหรอกแต่ว่า แต่ว่ามันมันก็มีผลเหมือนกันนั่นแหละ ลูกค้าก็ตกใจวูบไปทีหนึ่งนะพอวูบลงไปแล้วโพสหงาย จะหงาย หน้าให้ช่างในกันหน้าให้นะ ก็เกิดเสียชีวิตไปทันที ก็ไม่เป็นไร ก็ไม่เอาเรื่องว่าความกันหรอกทางญาติของผู้เสียชีวิตผู้ตายของลูกค้านะ ช่างในก็ถึงขนาดว่าไปบวชหน้าไฟให้กับ คนเนี่ยกับลูกค้าคนเนี่ยรายเนี่ยทั้งที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องกัน เพราะว่าก็ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะมันมันมันก็สุดวิสัย แต่ก็ ลูกค้าตายไปก็ก็แล้วไป เวลาก็ผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้วครับ ช่างในกลับมีความรู้สึกว่าตัดผมไปเนี่ย ขณะที่กำลังกันหน้าให้กับลูกค้าเนี่ย ช่างในกลับมีความรู้สึกว่าเหมือนหน้าลูกค้าแต่ละคนเนี่ยเหมือนเหมือนหน้าคนที่ตายไปนะ คนที่ช่างในเห็นตอนตายนะแต่ละรายแต่ละรายเหมือนไม่รู้เป็นยังไงอาจจะเป็นตาลายหรือว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันหรอก แต่ว่าช่างในกลับมีความรู้สึกว่าขณะที่ทำงานทำการอยู่เนี่ย ช่างในกลับเห็น เห็นหน้าหน้าลูกค้าแต่ละคนน่ะเป็นหน้าของคนตายที่ช่างในเห็นวันนั้นน่ะ เวลาจะนอนก็เหมือนกัน ห้องนอนของช่างในก็จะปกติห้องนอนของช่างในก็จะเอ่อทำไว้ใกล้ๆกับห้องตัดผมนั่นแหละ เวลาตัดผมเสร็จก็ประมาณสัก สองทุ่มสามทุ่มอะไรประมาณนี้ช่างในก็จะมาปิดร้านก็จะเข้านอนที่ห้องข้างๆกับห้องจัดผมของตัวเองนะ เวลาช่างใน หันมามองที่เก้าอี้ตัดผมทีไรเหมือนมีคนนั่งอยู่ เก้าอี้ตัดผมในห้องของช่างใน เห็นบ่อยมากแล้วก็เห็นเกือบทุกคืนนะครับ จนช่างในกลับมีความรู้สึกว่ามันมันไม่ดีแล้วมันรู้สึกว่า คือบรรยากาศมันมันไม่ชอบมาพากลแล้วแหละ ทั้งฝ่ายญาติของลูกค้าคนนี้ก็เหมือนกันนะ บางทีเขา มาทักช่างในบอกว่า เขามีความรู้สึกว่าเขาเห็นญาติของเขาที่ตาย อยู่ในร้านเนี่ย มายืนที่หน้าร้านช่างในว่างั้น ก็เห็นบ่อยเหมือนกันเห็น คือเห็นมายืนอยู่ที่หน้าร้านตัดผมที่ตัวเองตายเนี่ย สุดท้ายช่างในกับญาติของ ผู้เสียคนตายคนเนี้ย ก็ถึงขนาดปรึกษากันว่าจะเอาพระมาทำพิธีเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าซ่อนขวัญซ่อนขวัญคนตายนะ เพื่อนๆคงจะเคยเจอเหตุการณ์อยู่นะเวลารถประสบอุบัติเหตุเขาชนกันตามที่ไหนที่ไหนเนี่ย มีคนตายเนี่ย เขาจะมีพระมาทำพิธีซ่อนขวัญกันบริเวณนั้นน่ะนั่นแหละทำทำแบบนั้นแหละอันนี้ก็เหมือนกันก็ ทำพิธีนั่นแหละทำพิธีเขาเรียกว่าพิธีซ่อนขวัญกันนะ ก็ทำ แต่ว่าก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้ครับ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมหมายความว่าช่างในก็ยังเจอเหตุการณ์หลอนเป็นประจำอยู่ จนก็ก็ไม่ทำเป็นช่างในก็ถึงขนาดเอ่อเปลี่ยนทำเลที่ตัดผมไป ทำเลเปลี่ยนเปลี่ยนทำเลใหม่อ่ะไปตั้งร้านตัดผมที่อื่นน่ะ